ฮัลโหลสวัสดีครับ นี้ก็มาอยู่กับการแปลอารยธรรมครับ วันนี้อารยธรรมที่ผมจะแปลครับ คืออารยธรรมMAURYANนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ความสามารถแรกของMAURYANก็คือครับ การที่เราสามารถเลือก Pantheon ได้ สอง อันนะครับ ตอนที่เราปลดล็อก Mysticism นะครับ มาดูความสามารถนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับMAURYANเนี่ยของผมเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นชาติอื่นนะครับ Mysticism เนี่ยเขาจะมีแค่อันเดียวครับ ก็คือจะมีความเชื่ออันเดียวของผมมีความเชื่อ สอง อันนะครับ นี่คือเลือกมาได้เลย สอง อันนะครับ แจ่มมากๆนะครับอันนี้ แล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นโบนัสในการสร้าง Wonder ซันจิสตูปานะครับ อันนี้ก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ Unique Unit ของMAURYANนะครับ ก็คือผู้ราเบทรัตนะครับ เป็นช้างนะครับ ก็คือจะมี Combat Strength สูงขึ้น ถ้าหากว่าต่อสู้กับ District ที่ Fortify แล้วก็คือแบบว่าพวกกำแพงเมือง หรือว่าจุดที่ศัตรูแบบว่าตั้งป้อมไว้แล้วเนี่ย เราจะสามารถทลายป้อมได้เก่งขึ้นนะครับ ก็คือบวก ห้า Combat ไปเลย แล้วก็จะไม่โดน Zone of Control ครับ Zone of Control คืออะไร Zone of Control คือการที่ เราสามารถเดินผ่านศัตรูได้ครับ ไม่ติดอยู่หน้าศัตรูเนาะ โอเค Unique Unit อีกตัวของชาตินี้ครับ นากาลิก้านะครับ ก็คือความสามารถของนากาลิก้าเนี่ยก็คือว่า จะสามารถตั้งเมืองได้เหมือน settler ทั่วไปแหละครับ แต่ว่าเมืองที่ถูกสร้างโดยนากาลิก้าเนี่ยจะมีค่า Happiness บวกสองเพิ่มอีกนะครับ บน City Hall คือตรงใจกลางเมืองนั่นเอง เห็นไหมคือปกติแล้วเนี่ยค่า Happiness ของเมืองอื่นๆเนี่ยจะมีแค่สามนะครับ แต่ว่า City Hall ของเมืองเนี่ยได้ห้าเลยนะครับ ประมาณนี้ ใช่พอนะ <laughs> โอเค มาดูที่เรื่องของ Building กันอีกนะครับ Building ของเอ่อชาตินี้จะมีสองชิ้นนะครับ คือทะลัมชลาไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ แล้วก็วิหารานะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อทั้งคู่เนี่ยจะเป็น Unique Building ที่เป็นสาย Happiness นะครับ แต่ว่าจะบวก Adjacency Bonus เนี่ยต่างกันนะฮะ ก็คืออันแรกจะเป็นบวก Wit นะครับ อีกอันจะเป็นบวก Culture นะครับ อันนี้จะได้บวกหนึ่ง Wit for Quarter และ Wonders นะครับ ก็คือ Quarter คืออะไรครับ Quarter คือนี่ครับ สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้วยกันเต็มสองช่องนี้ก็คือสร้างสิ่งปลูกสร้างสองช่องสองชนิดในช่องเดียวกันก็คือ Quarter นะครับ ส่วน District อันนี้คือ District นะครับ มีอันเดียวนะ เนี่ย อันนี้ก็เรียก quarter นะครับธรรมศาลาและวิหารเนี่ยถ้าว่าถูกสร้างไว้ด้วยกันเนี่ยเขาจะนับว่าเป็น unique quarter ที่เรียกว่ามะทานะครับก็คือมะทาเนี่ยจะทำให้เมืองเมืองนั้นเนี่ยมีค่า happiness มากขึ้นทั้งเมืองเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าส่งผลทุกช่องนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเมืองเนี่ยตัวคูณสุดท้ายเข้าไปก็คือ happiness เน้นๆเลยครับ มาดูกันที่ Civic ของชาติมารยันกันบ้างนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นการปลดล็อก Unique Building ทั้งสองอันเลยนะครับก็คือธรรมศาลาและวิหารนะครับ แล้วก็จะมีนโยบายที่ทำให้เราบวกสามความสุขบนสิ่งปลูกสร้างทางวิทยาศาสตร์เช่น Library ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น นโยบายที่ค่อนข้าง โอ พี เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปกติแล้วชาติอื่นๆเนี่ยจะปลดล็อก Building แค่ทีละอันหรือว่าอยู่ในท้ายๆของ Tech Tree ครับแต่อันนี้ก็คือแบบว่ามาตั้งแต่ Civic แรกเลยนะครับ อันต่อมาครับก็คือ จะทำให้ unit ที่อยู่ข้างกับช้างของเรานะครับ ฟื้นเลือด ห้า เอช พี ต่อ turn นะครับแล้วก็ปลดล็อกนโยบายนะครับที่ทำให้บวกหนึ่งทองต่อทุกๆห้าความสุขที่มันเกินขึ้นมาในเมืองของเรานะครับในเฉพาะ city นะใน town ไม่นับนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือว่า เอ่อ unit ทหารราบและ unit ทหารม้านะครับจะบวกสาม Combat Strength เมื่อยืนอยู่ข้างกันนะครับก็คือแบบถ้าเอาม้ากับทหารราบยืนข้างกันเนี่ยก็คือจะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ปลดล็อกนโยบายที่ทำให้บวกสี่ค่าความสุขบนสิ่งปลูกสร้างสายทหารนะครับเช่นพวก barrack อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นโยบายสุดท้ายนะครับพอวิจัยแล้วจะได้ passive ทันทีเลยนะครับก็คือว่าบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อค่าทุกค่าในเมืองที่ไม่ได้ถูกสร้างโดยเราก็คือเมืองที่เรายึดมาหรือว่า trade มาจากการเจรจาสงบศึกก็คือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยิวไปเลยนะครับ แล้วก็บวกหนึ่ง settlement limit นะครับก็ปลดล็อกให้เราสร้างเมืองได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ปลดล็อกนโยบายนะครับที่ทำให้เราบวกหนึ่งวิทยาศาสตร์ต่อค่าความสุขส่วนเกินใน city นะครับในเมืองใหญ่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปลดล็อกซันจิสตูปานะครับเป็น wonder นะครับที่บวกสอง happiness นะครับแล้วก็จะบวกหนึ่ง culture ต่อทุกๆห้า happiness ที่เกินมาในเมืองนั้นเมืองเดียวนะครับในเมืองนั้นเมืองเดียวนะครับถ้าหากว่าเกินไปในเมืองอื่นก็ไม่นับนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น wonder ที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย รวมทั้งหมดก็เป็นความสามารถของชาติมรยันนะครับก็จะสังเกตได้ว่าชาตินี้เก่งมากๆครับ เน้น พัฒนาค่า culture ได้ดีแล้วก็ มี pantheon สองอันเนี่ยก็ช่วยให้เราเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะแบบว่าได้ buff ดีๆมากขึ้นอันนี้คือโตได้ทั้ง อาหารและ production ไปพร้อมๆกันเลยในขณะที่ถ้าเป็นชาติอื่นคุณจะต้องเลือกนะครับ ก็คู่กับ ผู้นำคนไหนก็ได้ครับแต่ว่าอย่างผมเนี่ยก็คือจับคู่เขากับอโซกาไปเลยเพราะว่า เล่นกับ happiness นะครับ เนี่ยมันโอ้มันชาติเนี่ยคือมันเน้น happiness อยู่แล้วนะ แล้วก็ผู้นำคนนี้ happiness ยิ่งเยอะยิ่งเก่งเข้าไปอีก ก็สุดยอดไปเลยครับ เป็น combo ที่สบายครับ นี่ตบ bot Immortal สบายเลย ใครสนใจก็ลองเล่นดูได้นะครับ สนุกมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ